เพลงพื้นบ้านภาคกลางมีอิทธิพลมาจากสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ และการประกอบอาชีพ วิถีชีวิตการดำเนินชีวิตครับ และก็พิธีกรรม เทศกาลต่างๆ โดยสามารถแยกประเภทได้ดังนี้ครับ 1.
สิ่งนี
เพลงที่ร้องเล่น้ในฤดูน้ำมากได้แก่เพลงเรือ
ลูกจะ ก็ประนมนะสองก่อนนะกราบก้ม
เพลงร่อยพรรษาเพลงรำพาข้าวสาร เพลงหน้าใหญ่ เพลงครึ่งท่อนเป็นต้นครับ
ขอกราบก้มนะเอ๋ยประนมก่อนนะขอไหว้นะคุณบิดร มารดา ไหว้ครูเพลงเรือได้ช่วยเรือเจือจุนก็ได้ทราบซึ่งนะก็ถึงพระคุณ ครูบา ไหว้สำเร็จเสร็จสับก็จะหันกลับนมาตรงกลางตอนนี้จะไหว้แม่ยานาง นาวาของให้มานั่ง ในคอของให้มาต่อปัญญาให้ขึ้นคล่องลงคล่องมันยังกับท้องทาราให้ถูกใจท่านที่มาชมไว้ให้ถูกใจ ให้เกินคลางโลกกลาง
เพลงที่ร้องเล่นในฤดูเกี่ยวข้าว
เชิง ละเชิง
และนวดข้าวครับ ได้แก่ เพลงเกี่ยวข้าว
ร้องเพลงเกี่ยวข้าวและพวกเราสามัคคี
เพลงเต้นรำกำเคียวครับ
เอาเฮ พ่อสุชินท่านชอบเพลงพ่อสุชินท่านชอบเพลงเพลงเก่งๆท่านก็ว่าดี เอาเฮ ท่านชอบเพลงเกี่ยวข้าวท่านชอบเพลงเกี่ยวข้าวลูกหลานนั้นเล่าถวายวันนี้ เอาเฮ สิ่งใดพ่อชอบลูกจัดสรรสิ่งใดพ่อชอบลูกจัดสรรให้พวกฉันเอ่ยกวี เอาเฮ จะร้องเพลงเกี่ยวข้าวทั้งใหม่ทั้งเก่าก็มี เอาเฮ แล้วขอบคุณคุณชวลิต
เพลงที่ร้องเล่นในช่วงตรุษสงกรานต์ได้แก่ เพลงสงกรานต์ เพลงเหยเพลงระบำบ้านไร่ เพลงช้าเจ้าหงครับ เพลงที่ร้องเล่นได้ทุกโอกาสเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานและเกิดความสามัคคีในหมู่คณะ ก็มักจะร้องเล่นกันในโอกาสทำงาน
ชื่นจิตนี่กระไร
ลักษณะของเสียงร้องในบทเพลงพื้นบ้านภาคกลาง
ชื่นจะไป
คุณหนูครับ
เที่ยวเล่น
ลำตัดเป็นเพลงที่เล่นตามงานหรือเทศกาลต่างๆ
ลมพัด เย็นเย็นจะไปเที่ยวเล่น
เป็นการร้องโต้ตอบกัน โดยถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับงานนั้นๆครับ
ในสวนลำไย
เพลงเหย่ย เพลงเหย่ยเป็นเพลงที่ร้องโต้ตอบกันระหว่างชายหญิง นิยมร้องเล่นในช่วงวันสงกรานต์ครับ
น้องจะไปไหนก็พี่ก็จะไปด้วย
เพลงอีแซว เพลงอีแซวเป็นเพลงประจำท้องถิ่นจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ที่มีอายุมากว่า 100 ปีครับ
ถึงจะมอด จะมวยก็ไม่เป็นไร
แต่เดิมนิยมเล่นในลักษณะเกี้ยวพาราสีกัน
ถ้าหากน้องตาย
ระหว่างชายกับหญิง โดยใช้ภาษาเรียบง่าย
ไปในกองฟอนก็พี่จะตามไปนอนเส้นในกองไฟ
ต่อมาจึงพัฒนาเป็นเพลงปฏิพากย์ ร้องโต้ตอบกัน และมีความยาวมากขึ้น
ถ้าหากน้องตาย
มีลักษณะสนุกสนานสามารถเล่นได้ในทุกโอกาสครับ
ไปในกองฟอนก็พี่จะแปลงเป็นหนอนตามไปชายถ้าหากน้องตายลงไปเป็นผีนะพี่ต้องปาดของดีนะเอาไว้ดูให้ได้ตกไปเมืองเมงก็พี่จะตามไปถอนตกไปเมืองมอนก็พี่จะตามไปถ่ายกูหยุดไม่ได้แต่ละเว้ยพอหยุดเดี๋ยวลืมเนื้อเว้ย ตบมือเลยไป ตกไปเมืองเมงจะตามไปถอนตกไปเมืองมอนนี่ก็จะตามไปถ่ายตกลงในทะเล จะเรเรือรอถึงถูกหักของมันก็จนใจ ถ้าหากน้องตกแน่ลงไปในเหวจะดึงบันเอวของเธอขึ้นไว้ ถ้าหากน้องตกลงไปในซอกหินเขาแล้วพี่จะแหกหินเอานะขึ้นมาให้ได้ อะไร